ประวัติท่านเจ้าคุณพระมงคลโปรป้อการหลวงพ่อชำนาญ อุตตมปโย พระมงคลประการ หรือหลวงพ่อท่านเจ้าคุณชำนาญอุตตมปโย เจ้าอาวาสวัดชินวรารามวรวิหาร พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี พระเกศอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองปทุมธานี และมีชื่อเสียงในยุคปัจจุบันท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบมีศีลจารวัตรงดงาม และมีเมตตาแก่ศิษยานุศิษย์ตลอดมา โดยที่บ้านของท่านอยู่ใกล้กับวัดบางกุฎีทองชีวิตของท่านในวัยเด็ก จึงวงเวียนผูกพันอยู่กับวัดอาจกล่าวได้ว่าชีวิตของท่านส่วนใหญ่ใช้ชีวิตในวัดมากกว่า เพราะท่านจะเข้าไปรับใช้ หลวงปู่สุรินทร์เรวโต พระครูทุมธรรมนุสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดบางกุฎีทองในขณะนั้นอยู่เป็นประจำ จึงทำให้หลวงปู่สุรินทร์มีความรักและเมตตาต่อท่านตั้งแต่เด็ก เมื่อท่านได้เรียนจบชั้นประถมศึกษาภาคบังคับแล้วหลวงปู่สุรินทร์ก็ได้ให้ท่านบรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุได้สิบสี่ปี เมื่อท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วทำให้ท่านได้รับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่สุรินทร์ได้เรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติและและวิชาการต่างๆจากหลวงปู่สุรินทร์ซึ่งหลวงปู่สุรินทร์ได้เรียนวิชาอาคมต่างๆจากพระอาจารย์ของท่านโดยเฉพาะสายมอญรามัญคือท่านเจ้าคุณรามันมุนีวัดบางหลวงจังหวัดปทุมธานีหลวงพ่อชำนาญท่านจึงได้รับถ่ายทอดวิชาสายมอญมาจากหลวงปู่สุรินทร์เรวโตมาโดยตรง หลวงพ่อชำนาญท่านสนใจศาสตร์วิชาอาคมและสักยันต์ตั้งแต่เยาว์วัยทั้งจากพระภิกษุสงฆ์ผู้เรืองเวทและฆราวาสผู้เชี่ยวชาญเมื่ออุปสมบทแล้วท่านได้ไปศึกษาวิชาถึงเมืองมอญประเทศพม่าได้พบและสนทนาธรรมกับหลวงพ่ออุตตมสาโรพระชาวมอญผู้มีวิชาอาคมขลังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวมอญและชาวพม่าทั่วไปหลวงพ่อชำนาญท่านจึงเป็นพระเชื้อสายรามัญที่สืบทอดวิทยาคมสายเจ้าคุณพระรามัญญีมาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรเรียนรู้อักขรขอมและภาษามอญเรียนวิชากับครูพระและครูฆราวาสมากมายและศึกษาคัมภีร์ตำราโบราณตามที่ครูบาอาจารย์ของท่านใด มอบไว้พร้อมทั้งศึกษาพระเวทและคาถาอาคมต่างๆจนมีความชำนาญ เมื่อใครได้ไปพบหลวงพ่อที่วัดจะเห็นได้ว่ารูปภาพด้านหลังที่ท่านนั่งอยู่นั้นจะเป็นรูปภาพครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่หลวงพ่อท่านท่านถือความกตัญญูนั้นเป็นคุณธรรมสำคัญเพราะเป็นคุณธรรมที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นคนดีแสดงให้เห็นถึงความเป็นบุคคลที่โลกยกย่องชื่นชมนิยมบูชาความกตัญญูคู่กับคำว่ากตเวทีคำว่ากตัญญูแปลว่ารู้ความดีกตเวทีแปลว่าหาวิธีตอบแทนความดีของท่านใครก็ตามที่มีคุณธรรมความดีต่อเราวิสัยคนดีย่อมจะต้องกตัญญูย่อมจะต้องกตเวทีด้วยบทกวีที่ว่ากตัญญูรู้คุณท่านสำคอ นั่นนักนี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วนตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญู สิ่งหนึ่งที่ครองใจศิษย์ไม่เสื่อมคลายคือท่านเป็นที่รักและเป็นที่พึ่งของศิษย์โดยเฉพาะความรักลูกศิษย์ของท่านมีมากจนรู้ซึ้งในน้ำใจของศิษย์ทุกคนใครที่น้อมเข้ามาเป็นศิษย์ของท่านแล้วท่านจะช่วยเหลือจนถึงที่สุด ดังคำสอนของหลวงพ่อที่บอกต่อศิษย์เสมอว่าอันครูบาอาจารย์ไม่เคยทอดทิ้งศิษย์มีแต่ศิษย์นั้นแหละที่ลืมและทอดทิ้งอาจารย์หากศิษย์ไม่ลืมครูบาอาจารย์มีหรือจะทิ้งศิษย์ต้องช่วยกันจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่ง หลวงพ่อชำนาญมีความเชี่ยวชาญทั้งวิชาการสักยันต์และการทำตะกรุดท่านได้เรียนวิชาจากอาจารย์อยู่ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านอาจารย์อยู่บอกหลวงพ่อว่าถ้าท่านอยากได้วิชาอาคมดังกล่าวท่านต้องพิจารณาซากศพที่เน่าเหม็นนั้นให้เห็นเป็นซากศพที่ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเหมือนท่อนไม้จึงจะเรียนวิชาได้ผลจากการปฏิบัติเช่นนี้จิตใจของหลวงพ่อจึงเย็นและสงบนิ่งโดยเฉพาะอิริยาบถการเดินของท่านเบาและเสมือนไร้ร่องรอยยิ่งปัจจุบันเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าไกลไร้พรมแดนแต่แปลกท่านไม่มีแม้ทั้งวิทยุและโทรทัศน์ จึงเป็นที่รู้กันดีในหมู่ลูกศิษย์ว่าท่านขลังจริงๆวัตถุมงคลของท่านแสดงปาฏิหาริย์ช่วยเหลือคนมามากนักต่อนักทั้งลูกศิษย์ในประเทศและต่างประเทศเดิมทีท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางกุดีทองซึ่งอยู่ไม่ไกลละจากวัดชินวรารามมากนักตั้งแต่ท่านรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางกุดีทองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านได้ปฏิสังขรณ์วัดบางกุดีทองทั้งอารามก่อสร้างถาวรวัตถุจำนวนมากจนมีความสง่างามจวบจนมาถึงปัจจุบันท่านยังส่งเสริมการศึกษาพระภิกษุสามเณรและศิษย์วัดมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาทุกชั้นวัยมาด้วยดีโดยตลอด สัญลักษณ์ดอกลิลลี่ชาติภูมิ มีนามเดิมว่านายชำนาญพันว่าเกิดวันอาทิตย์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนปีชวดวันที่ สามสิบ มกราคมพุทธศักราช สองห้าหนึ่งห้า บิดานายชโอดมารดา นางสำเนียงบ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ตำบลบางกะดีอำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี สัญลักษณ์ดอกลิลลี่บรรพชาสามเณร ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนปีขานวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองห้าสองเก้า ณ วัดบางหลวงตำบลบางหลวงอำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี สัญลักษณ์ดอกลิลลี่อุปสมบท ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนปีวอกวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองห้าสามแปด ณ วัดบางกุดีทอง ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พระอุปัชฌาย์พระสุเมธาภรณ์วัดบางหลวง ตำบลบางหลวง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี พระกรรมวาจารย์พระครูทุมธรรมธรรมนุษย์วัดบางกุดีทอง ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พระอนุสาวนาจารย์พระครูทุมสุดคุณวัดสังลาน ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี สัญลักษณ์ดอกลิลลี่วิทยาฐานะทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สำเร็จชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดบางกุดีทอง ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน กศน.จังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สอบได้นักธรรมชั้นเอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ ปบใบไม้สอเสือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับปริญญาพุทธศาสตรบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการจัดการเชิงพุทธจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สัญลักษณ์ดอกลิลลี่สมณศักดิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางกุดีทอง ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดำรงตำเจ้าอาวาสวัดบางกุดีทอง ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับแต่งตั้งเป็นพระกรรมวาจารย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นพระสมุทานานุกรมในพระครูโสพลพิทักษ์เจ้าคณะอำเภอเมืองวัดโสภาราม อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นพระสมุทานานุกรมในพระครูโสพลพิทักษ์ พระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกวัดโสภาราม ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับพระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโทราชทินนามที่พระครูทุมวรกิจวัดบางกุดีทอง จังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษในราชทินนามเดิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโทในราชทินนามเดิม ปรับพัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเจ้าอาวาสวัดชินวรารามวรวิหาร วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านได้รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชให้มาดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดชินวรารามวรวิหาร พระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ เป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดปทุมธานี เป็นวัดที่พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาราม โดยท่านได้เริ่มพัฒนาปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งพระอาราม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพระอุปัชฌาย์ประเภทวิสามัญ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษาพระครูทุมวรกิจ สมณศักดิ์ในขณะนั้น ได้รับพระราชทานโปรดเกล้าตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนามที่พระมงคลประการ เจ้าคุณชำนาญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบการเสนอแต่งตั้งพระราชสิริวัฒน์รังสีหรือหลวงพ่อชำนาญเจ้าอาวาสวัดชินวรารามเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี